สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรา รื้อตู้แช่แข็งอีกแล้วนะคะ เรามีของเยอะเลยค่ะ เราก็เลยว่าจะกินของที่เราไปเก็บมาด้วยก็คือใบกระเทียมนะคะ แล้วก็มีขิงมีเห็ดค่ะ ซึ่งเก็บมาแล้วไม่กินก็จะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราก็เลยทำเมนูผัดขิงค่ะ เรามารับชมกันเลยนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็มีขิงค่ะ เป็นขิงสดนะคะ เราก็จะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆตามต้องการค่ะ แล้วเราก็นำเห็ดแช่แข็งออกมานะคะ ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็เห็ดแห้งหรือว่าเห็ดทรัทคันเทรลนะคะ ของประเทศสวีเดนนะ ที่เราเก็บอบแห้งไว้นะคะ เราก็นำมาแช่น้ำประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เขาพองตัว กุ้งแห้งค่ะ อันนี้ก็ของในตู้แช่แข็งทั้งนั้นเลยค่ะ แช่น้ำให้นิ่มค่ะ หอมเหลืองหรือว่าหอมหัวใหญ่ซอยชิ้นตามต้องการนะคะ กระเทียมนะคะ ก็หั่นชิ้นเล็กๆ หรือว่าจะทุบบุบก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นใบกระเทียมและก็ดอกกระเทียมที่เราเก็บมานะคะ เครื่องปรุงทั้งหลายค่ะ มีอะไรตามชอบเลยค่ะ เริ่มต้นก็ใส่น้ำมันค่ะ เจียวกระเทียมก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่กุ้งแห้งค่ะ ถ้าใครมีหมูมีไก่มีตับ มีอะไรที่ต้องการใส่ช่วงนี้เลยค่ะ ผัดค่ะผัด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  เราก็ตามด้วยเห็ดค่ะ ไม่มีเห็ดสวีเดนก็ใส่เห็ดสดในห้างก็ได้นะคะ ถ้าบ้านเราก็เห็ดหูหนูค่ะ ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ก็เติมน้ำหน่อยค่ะ เพราะเราเป็นคนชอบมีน้ำคลุกคลิกบ้างนะคะ ใส่ขิงค่ะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็อย่าผัดนานนะคะ ถ้าผัดนานรสชาติของขิงก็ออกเยอะค่ะ ตามชอบเลยค่ะ เติมน้ำอีกค่ะ ก็ใส่ซอสค่ะ ที่เราชอบนะคะ ซอสปรุงรสนะ อันนี้เป็นน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอย ใส่ตามชอบเหมือนกันค่ะ เราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เพราะเราทำทานที่บ้านค่ะ น้ำตาลทราย หรือใครชอบผงชูรสรสดีก็ใส่ได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เห็ดผึ้งหวานจะกรอบหวานมากเลยนะคะ ที่เราแช่แข็งไว้นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ น่ากินมากเลย สุดท้ายแล้วเราก็ใส่หอมค่ะ อันนี้คือเราชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่หอม แล้วก็ใส่พริก ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่สุดท้ายเลยถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมค่ะ นี่เรามีใบกระเทียมเราก็เลยใช้ใบกระเทียมแทนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ไม่ผัดนานค่ะ ผักเขียวๆจะเหี่ยวหมดค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ผัดขิงสมุนไพรของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟราดข้าวเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์นะคะ ชอบก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ